สวัสดีครับสวัสดีครับผมเกิดนครสวรรค์นะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดบ้านมะเกลือนะครับเรามาพิธีนะครับพุทธาภิเษกเหรียญไตรมาส64นะครับหลวงพ่อสุนทรวัดบ้านมะเกลือนะฮะนี่เลยนะครับวันนี้มีรายการลุ้นลังนะครับ200ลังนะฮะและก็มีกรรมการอีก 1,500 ชุดซึ่งวันนี้นะครับมีเกจิมากมายรวมถึงนะฮะหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อสุนทรนะครับวัดบ้านมะเกลือหลวงพ่อเดชรวมถึงหลวงพ่อชอุ้มด้วยนะครับทั้งหมด4เกจินะครับรวมถึงนะครับพระคู่สวดอีกซึ่งจะเสกในโบสถ์หลวงพ่อโตนะครับวัดบ้านมะเกลือซึ่งอายุกว่า630 ปีนี่โบสถ์หลังนี้นะฮะ600 กว่าปีนะครับหลวงพ่อโตนี่นะตามประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเคยในประพาสต้นนะครับที่นะครับวัดนี้นะครับท่านก็มาค้างแรมแล้วก็ได้บอกว่าถ้ารบชนะจะมาทำอุโบสถหลังนี้ให้นะครับ และก็ไปรบมาชนะจริงๆนะครับแล้วก็ มาทำนะครับโบสถ์ครอบกับหลวงพ่อโตองค์นี้ซึ่งอยู่630 ปีนะฮะทำเจดีย์ไว้3องค์นะครับซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับเจดีย์3องค์นะครับแล้วก็มีที่ระลึกพระนเรศวรจำลองอยู่ที่อาคารด้านขวามือเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในการนะครับเสกนะครับไตรมาส64หลวงพ่อสุนทรซึ่งจะประกอบไปด้วย2พิมพ์คือพิมพ์เต็มองค์และครึ่งองค์เดี๋ยวลองมาดูกันตรงนี้ก็ได้ครับนี่นะครับอันนี้ชุดกองบุญนะครับชุดกองบุญจะชุดละ999 บาท จะประกอบไปด้วยนะฮะพระ5องค์ เฉลี่ยตกเหรียญละ200 บาทเองนะฮะซึ่งจะมีเป็นงานซาตินล้วนๆเลยนะฮะสวยมากเลยอันเนี้ย 1,500 ชุดเก็บได้รีบเก็บเพราะว่าตกเหรียญละ200 บาทหลังพิธีพุทธาภิเษกเดี๋ยววันนี้นะครับทางทีมสร้างนะครับจะมีให้บูชาในราคาวัดเลย999 บาทนะครับนี่นะฮะส่วนนะครับพระเนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยเต็มองค์และครึ่งองค์นะครับผมให้ชมนะฮะอันนี้พิมพ์เต็มองค์นะครับจะเห็นบารมีหลวงพ่อสุนทรเต็มองค์เลยนะครับและพิมพ์ครึ่งองค์นะครับนี่ฮะหน้าหลวงพ่อจะชัดเจนมากๆนะฮะลุ้นพิมพ์ลุ้นเนื้อลุ้นพิมพ์ลุ้นเนื้อแล้วจะบอกว่าลังนี้นะเนื้อเงิน2องค์น่ะยังมีนวะ17องค์โอ้โหนวะ17องค์เนื้อเงิน2องค์เป็น19องค์เอาแค่ง่ายๆนะนวะเหรียญละพัน17องค์ก็ 17,000 เนื้อเงินเอาเหรียญละ 2,000 พอไม่ต้องแพง 2,000 อีก 4,000 17,000 บวก 4,000 21,000 เองราคาวัดเท่าไหร่วะ 25,000 ป่ะ 25,000 นะฮะนะครับ 25,000 นะฮะราคาวัดจริงๆ 22,000 เนี่ยผมเอาแค่นี้และเหลืออีกตั้ง83เหรียญ83เหรียญเอาเหรียญละ200พอเหรียญละ200ก็ 16,600 โอ้ 40,000 กว่าบาทแล้วกำไรเห็นละ ที่เราคิดนะสายไลท์คิดนะในสายสะสมเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหนวะ17เหรียญแล้วก็เนื้อเงิน2เหรียญเนี่ยนะครับลุ้นหน้าทองคำด้วยลุ้นลงยาด้วยลุ้นพิมพ์ด้วยนะครับและสร้างน้อย200ลังแล้วก็ถวายนะฮะ 500,000 บาทเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้เพื่อบูรณะศาลาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในวัดบ้านมะเกลือนะครับ 500,000 บาทก็ฝากติดตามรุ่นนี้ด้วยไตรมาส64นะครับโดยนะครับคุณต้าสารยาแล้วก็คุณเสกใช่ไหมคุณเสกนะครับร่วมกันจัดสร้างถวายหลวงพ่อสุนทรนะครับวัดบ้านมะเกลือนะฮะแล้วก็ตอนนี้ที่ผมรู้นะหลวงพ่อพัฒน์มาแล้วนะครับอยู่ในห้องรับรองเดี๋ยวผมจะพานะครับไปกราบนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อสุนทรหลวงพ่อเดชและหลวงพ่อชอุ้มนะครับก็4เกจินะครับที่จะมาร่วมปลุกเสกนะครับในโบสถ์นี้นะแปลกนะเป็นโบสถ์หลังเก่าซึ่งเป็นโบสถ์ไม้600 กว่าปีเนี่ย ใครเห็นนกพิราบเกาะมั้งไหมเนี่ยมีไหมฮะแปลกมากนะครับ600 กว่าปีแล้วนกพิราบไม่เกาะเลยอาจจะมีเกาะบ้างนะแต่ขี้นี่ไม่เห็นแน่นอนอันนี้ก็เป็นอันซีนนะครับของจังหวัดนครสวรรค์ก็เดี๋ยวพาไปดูหลวงพ่อโตด้านในเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะฮะ ไปดูด้านในกันนะบรรยากาศด้านในนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับ บรรยากาศด้านในนะฮะ ครับนี่คือนะฮะบรรยากาศในการจัดเตรียมงานนะครับปลุกเสกไตรมาส64นะครับหลวงพ่อสุนทรวัดบ้านมะเกลือในโบสถ์หลวงพ่อโตนะฮะในโบสถ์หลวงพ่อโตนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศกันเลยนะฮะแล้วก็ผมจะพาไปดูนะครับหลวงพ่อโตนะครับซึ่งอยู่ในโบสถ์หลังนี้นะครับมากว่า630 ปีแล้วนะฮะนมัสการหลวงพ่อโต นะครับ สาธุขอทุกอย่างนะครับเป็นไปด้วยดีในด้วยความราบรื่นนะครับขอบารมีหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อสุนทรหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อชอุ้มรวมถึงนะครับหลวงพ่อเดชนะครับคุ้มครองให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรวยรวยเฮงเฮงไปทุกคนใครที่ครอบครองเหรียญนี้ก็ถือเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับอันนี้ก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ทางทีมงานเราเก็บบรรยากาศในการนะครับพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็บรรยากาศในการจำหน่ายวัตถุมงคลแล้วรวมถึงเหรียญแจกอะไรต่างๆนะฮะนะครับก็ฝากรุ่นไตรมาส64หลวงพ่อสุนทรวัดบ้านมะเกลือไว้ด้วยนะครับ ไตรมาส64 2พิมพ์ บอกทำ200 ลังแล้วก็มี รายการจองก็เห็นบอกถวาย500,000มั้งเนาะก็ให้ผมมาช่วยไลฟ์หน่อย นะครับก็ดีครับหลวงปู่ ได้ ช่วยกัน <laughs> สบายดีนะครับ เป็นไรไหมตรงนี้
มันเพลียเหมือนกัน
เพลียเหมือนกันเดินทางวะ
ไม่ใช่ไม่กินไปทาง คือมันเกี่ยวกับสารอาหารมันลดแล้วก็เพลีย
ครับ
แล้วนอนตื่นนอนดึกตื่นดึกอีกไหม
อืมครับ
เวลาไม่ได้
พักผ่อนน้อย
เราจะนอนดีอะฮะเกือบจะนอนตีก็อย่างเร็วที่สุดก็ใส่4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
จะตื่นก็เต็มที่ก็ตี 4ถ้าไม่นั่นก็ตี 3:30ก็ตื่น
ครับมาทำวัดใช่ไหมครับ
นะ
ครับวันนี้ก็คือนะครับหลวงพ่อที่มาร่วมปลุกเสกวันนี้นะครับหลวงพ่อชอุ้มวัดตะเคียนเลื่อนนะครับแล้วก็หลวงพ่อเดชวัดสังฆวาสนะครับรวมถึงนะครับหลวงพ่อสุนทรนะครับวัดบ้านมะเกลือนะครับ แล้วก็นะครับเดี๋ยวจะพาไปนะครับพบกับนะครับ หลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมนะครับซึ่งกำลังพักผ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันในที่งานพิธีนะครับวันนี้ถือว่ารวมเกจิ นะครับ4เกจิแห่งยุคในยุคนี้เลยนะครับในงานปลุกเสกนะครับไตรมาส64หลวงพ่อสุนทรวัดบ้านมะเกลือและก็มี ดารานะครับคุณเอกลังสีโรจน์คุณตู้ดีเลกแล้วก็นะครับคุณน้ำระพีพัฒน์กำลังเดินทางมาครับก็เดี๋ยวรวมถึงนะครับประชาชนชาวบ้านนะครับที่นับถือและศรัทธาหลวงพ่อโตหลวงพ่อสุนทรหลวงพ่อพัฒน์นะครับโอ้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในการ พิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้กันนะครับไตรมาส64นะฮะ ที่วัดก็เยอะเลยวันนี้ที่วัดหลวงพ่อสุนทรคนก็เยอะเลยนะฮะไตรมาส64เดินเข้าดีกว่าฮะ เดินเข้าดีกว่า
พลตำรวจตรีชาญวิทย์
โอเค
กนกนาค
พอแล้ว
ผู้บังคับการจังหวัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตโล หัวโล สัพพะโส ทิภวันตุเต
ขันน้ำมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพัดครับ
มา เน อุมมาจยันโตเทวา เตทันตาสันติเกยังมุนิวาละวัจนังสาธโวเมสุนัน โต ธัมมาสวนกังโล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะสรณังคาจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาจา มิ อหังเตสังฆั มันจะสัมพันจะอาทะเลนะนามามิหังนะมะกานันสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวียสติสหัสเก ทาสตตสหัตเวอเนกาอันตราติจะเอตมังคลมุตตมังภาพุทธาจันจะเสปัญจวินกาวาทาวราปาอนวเสสาติ คาวาเยมหา มิโกเปตนาติมันเยทกาทตินังเกติพยังวิหเรมุติวสังเกพระมนาเวตังเวติตังโภเวนโยเยติยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆเตนะสุวัติโห ตุ ขอกราบรัตนา สัพพโล งคาวินิมนโตสัพพสันตาภวาจิโตสัพพเวรมเต กันโต ยะถาธิโป ยาเน พุทโธ ชยันโต โพธิยา
มุเรสากย
านังนันติวัฒโนเอวัง
ตวังวิ
ชยโยโห หิชยาสุชยมังคะเล
อปราชิตาปาลังเก
ติเสปทวิโภคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคาป โตปะโมทติสุนา ขัตตัมมังปณิเอเตปทาคินาปทาคินานิ เสเตปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพ พุทธานังอาคาป โตปโม ติสุนัง คาตังสุมังพลังสุป ภาตังสุโหติตัง
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ สังกปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโส
อย่าขวางหน้าครับอย่าขวางหน้าครับอย่าขวางหน้าครับ อย่าขวางหน้าครับ
ยะถา
อย่าดักหน้า อย่าดักหน้า
วิวัง
ออกขวาเลยครับ อย่าออกหน้า อย่า
ทางหน้าโบสถ์ยังไม่ต้องออกเข้ามานะครับ เดี๋ยวทางหลวงพ่อเขาก็จะออกไปพรมน้ำมนต์ให้กับ พี่น้องชาวบ้านประชาชนทุกท่านนะครับ ได้รับน้ำมนต์เป็นสิริ
ครับนี่คือนะครับบรรยากาศนะครับพิธีพุทธาภิเษกเหรียญไตรมาส64นะครับหลวงพ่อสุนทรวัดบ้านมะเกลือ โดยมีพระเดชพระคุณพระราชมงคลวชิราจารย์หรือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม และมีหลวงพ่อสุนทรวัดบ้านมะเกลือนะฮะแล้วก็หลวงพ่อชอุ้มหลวงพ่อเดชนะครับร่วมปลุกเสกนะครับนี่คือ4เกจิแห่งยุคปัจจุบันยุคนี้นะครับนี่สาธุชนมาร่วมกันมากมายนะครับขอฝากติดตามรุ่นไตรมาส64 นี้ด้วยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ คุณไปเป็นท่าน
ฝากเกิดนะ นครสวรรค์นะ ขายรถมือสอง เขามาอุปถัมภ์ที่วัดนี้
ครับครับครับ
ค่าโปรโมทด้วยนะ
<laughs> ฝากเพจเกิดนครสวรรค์ FC และอย่าลืมนะครับ Channel เกิดนครสวรรค์ FC ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับที่น่าสนใจกดติดตามไปเลยนะครับ